ดาวน์โหลด Joomla มาแล้วนะคะ คลิกขวานะคะ แตก zip ไฟล์ Extract to Joomla สองจุดห้า นะคะ เดี๋ยวเราก็รอสักครู่ค่ะ เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีโฟลเดอร์อยู่นะคะ เดี๋ยวบันทึกเข้าไปในโฟลเดอร์ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของแอปพลิเคชัน Joomla ทั้งหมดนะคะ จากนั้นให้ไปเปิดที่โปรแกรม FileZilla เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ ให้ทำการเชื่อมต่อนะคะ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้ว จะมีโฟลเดอร์ Public เอช ที เอ็ม แอล อยู่ จากนั้นให้ทำการเลือกโปรแกรมทั้งหมดของ Joomla นะคะ ลากไปวางในโฟลเดอร์ Public เอช ที เอ็ม แอล นะคะ เรียกง่ายๆว่าคือการอัปโหลดนั่นเองนะคะ เราจะเปิดโฟลเดอร์ Public เอช ที เอ็ม แอล แล้วคลิกขวาโฟลเดอร์ทั้งหมด อัปโหลด เมื่อถ่ายโอนข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปเปิดดูที่เว็บเบราว์เซอร์กันนะคะ ลอง refresh ดูนะคะ เมื่อ refresh แล้วโปรแกรมก็จะมาอัตโนมัติเลย โดยจะรันที่ folder installation นะคะ ให้เราเลือกภาษาไทยและกดถัดไปได้เลยค่ะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบระบบก่อนการติดตั้งนะคะ ถ้า error หนึ่งตัวไม่เป็นไรนะคะ ให้ตัวสุดท้ายนะคะ มันจะมีวิธีบอกอยู่นะคะ วิธีแก้ error ทำอย่างไร เฉพาะตัวสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ที่เป็นสีแดง กดต่อไปได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นลิขสิทธิ์นะคะ เป็นฟรีแวร์ไม่เป็นไร กดต่อไปได้เลย ตรงนี้ให้กรอกชนิดของฐานข้อมูล ชื่อ host ชื่อผู้ใช้ แล้วก็รหัสผ่าน รหัสผ่านเป็นส่วนของ MySQL ที่เราได้ทำการเปิดใช้บริการไว้นะคะ ให้ทำการกรอกรายละเอียดลงไปนะคะ ชื่อ host ก็คือ pirundb dot k u dot ac dot th นะคะ ชื่อผู้ใช้ก็ account ของเรา รหัสผ่านเป็นของ MySQL ชื่อผู้ใช้ จากนั้นให้คลิกถัดไปได้เลยนะคะ เมื่อฐานข้อมูลผ่านแล้วตรงนี้ ระบบจะถามเราว่าเราใช้ เอฟ ที พี ไหม เราก็ตอบว่าใช่ใช้ username account ของเรา กดผ่าน เอฟ ที พี แบบอัตโนมัติแล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ ตรงนี้กรอกชื่อเว็บไซต์ของเรานะคะ ว่าเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไร แล้วก็เป็นอีเมล แล้วก็แอดมิน รหัสผ่านผู้ดูแลตรงนี้เป็นส่วนของ password ของแอดมิน เวลาเข้าไปแก้ไขเว็บไซต์นะคะ ให้ใส่ง่ายๆสักสี่ตัวก็พอนะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้ว กดถัดไปนะคะ ส่วนของตรงนี้ระบบจะบอกว่าให้คุณลบไฟล์ installation folder installation หรือว่าให้ rename นะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนี้ในกรอบสี่เหลี่ยมคือให้ copy โค้ดทั้งหมดนี้นะคะ แล้วไปตั้งชื่อเป็น configuration dot P H P นะคะ เปิด WordPad ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มี Macromedia Dreamweaver ให้เปิด WordPad ได้เลยนะคะ ที่ copy มาเมื่อกี้นะคะ ให้ Ctrl V วาง ไม่มีใส่ไปเลยนะคะ .php save ค่ะ ปิดไปนะคะ จากนั้นเราก็นำไฟล์ configuration dot P H P เข้าไปไว้ใน F T P ในส่วนของ public H T M L นะคะ อันนี้เฉพาะ ตรวจสอบไม่ผ่านเท่านั้นนะคะที่ต้องสร้างไฟล์ config เอง ตรงนี้ rename installation นะคะ อย่าลืม rename หรือ delete ออกนะคะ เพื่อไม่ให้ เว็บไซต์ Joomla มันรันที่โฟลเดอร์นี้ได้อีกนะคะ ดึงค่ะอัปโหลด เสร็จแล้วเราก็ ดูมุมขวานะคะ จะมี ดูหน้าเว็บกับผู้ดูแลระบบนะคะ ดูหน้าเว็บไซต์ได้เลยว่าเป็นอย่างไร อย่าลืม refresh ก่อนนะ refresh กัน อันนี้คือหน้า backend นะคะ หน้าแอดมิน ตรงนี้ถ้าเรียกไม่เจอเนี่ยทำทำไปแล้วเรียกไม่เจอ ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้ใส่ index dot P H P เพราะว่า Joomla เนี่ยสร้างจากไฟล์ P H P แต่ default โดยทั่วไปการเรียกใช้ของเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยจะเรียกที่ไฟล์ H T M L index dot H T M L มันก็เลยจะไม่เจอไฟล์หน้า index ของเราเท่านั้น นี่ไงมาแล้วเว็บไซต์ Joomla ของเรา เดี๋ยวลองล็อกอิน เข้า หน้าแอดมินนะคะ หน้าหลัง ล็อกอิน เข้าได้แล้วปลอดภัย สบายใจได้แค่นี้สร้างกันได้แล้วนะคะ จบกันแล้วนะคะ หัวข้อการติดตั้งเว็บไซต์ Joomla บ๊ายบาย